มาอยู่กันที่บ้านสวนอินทผลัมนะคะค่ะวันนี้ทางสำนักงานนะคะ ก็มาสองคนนะคะ เราขอเป็นตัวแทนสำนักงานนะคะน้องมิกค่ะ
จอยค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากสมาชิกสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครนะคะ ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสองท่านนะคะ เดี๋ยวให้ท่านแนะนำตัวค่ะ
ครับสวัสดีครับผม ผมชวลิตพรหมดีนะครับ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิ ด้านพืชของสภาเกษตรกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรตินะฮะมาเยี่ยมชม เยี่ยมชมสวนอินทผลัมที่ที่แขวงลำไอ้ที่แขวงกระทุ่มรายนะครับ ตรงนี้เป็นแขวงกระทุ่มราย ก็ ก็ยินดีนะครับกับกับกับเจ้าของสวนด้วยนะครับ ที่ประสบความสำเร็จในในการ ทำกิจกรรมทางด้านการเกษตร ในเรื่องของการปลูกอินทผลัมในพื้นที่ ที่ที่ไม่มีใครคาดคิดว่ามันมันจะได้ผลนะครับ ก็ อีกท่านหนึ่งนะครับ ก็ท่านชัยณรงค์
ครับสวัสดีครับผมชัยณรงค์มันยาซี่นะครับเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านพืชเหมือนกันนะครับข้อมูลก็คือผู้ใหญ่ชาวได้เกริ่นไว้แล้วครับวันนี้เราได้มา เยี่ยมชมอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะต้องอ่ามาก่อนจะชมสวนเนี่ยเราไปเจอเจ้าของสวนกันก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวให้น้องจอย ชวนเจ้าของสวนแนะนำตัวค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
รบกวนแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อพรณภาพงพิเศษนะคะ หรือชื่อณค่ะ เป็นเจ้าของสวนบ้านสวนอินทผลัมซอยสุรินทร์รมร้อยหกค่ะ
ค่ะเอ่อส่วนนี้นี่เกิดขึ้นมายังไงคะมีที่มาที่ไปยังไงคร่าวๆให้ฟังสักนิดนึง
อ่า สวนที่นี่แต่ก่อนมันเป็นทุ่งนาค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้เราเป็นคนชอบทานอินทผลัม ก็เลยว่าเออมันไม่มีใครปลูก เราจะลองปลูกดู ก็ไป ไปดูตามแหล่งอะค่ะ ว่าที่ไหนเขาปลูกกันมั่ง ก็เข้าไปเรียนรู้
ค่ะ
แล้วก็มาปรับใช้ อันดับแรกเราต้องมีพื้นที่ พื้นที่เราก็ต้องดูเรื่องน้ำ
ค่ะ
เพราะว่าอินทผลัมอ่ะเขาจะเป็นพืชที่ชอบน้ำ เราต้องมีระบบของเราเอง ระบบน้ำ วางระบบน้ำ แล้วก็หาต้นพันธุ์ที่ว่าผ่านจากแลบเนื้อเยื่อ
อืม
ค่ะ ถ้าถ้าเราไปซื้อโดยที่เราไม่มีข้อมูลบางทีเราอาจจะได้ที่ว่าเขาเพาะเมล็ด
ค่ะ
อ่า ก็จะได้คุณไม่ได้คุณภาพ มันก็จะมีติดฝาด
ค่ะ
หรือไม่ก็จะเป็นตัวผู้จะไม่ได้พวกนี้มา เราต้องซื้อจากแลบแลบก็ต้องเป็นแลบที่เราเชื่อถือได้ไว้ใจได้
ค่ะ ตั้งตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงวันนี้นี่ประมาณกี่ปีแล้วคะที่ที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ปลูกมา เราก็จำหน่ายได้ผลผลิตขายค่ะประมาณทั้งหมดกี่ปี
ตั้ง ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงเนี้ยห้าปีห้าปีใช่ใช่ตั้งแต่เริ่มเลยห้าปี แล้วปีนี้เป็นปีแรกที่ออกผลผลิต
นี่มันจะเปลี่ยนความเกิดให้
อืม เอ่อเดี๋ยววันนี้พี่ณจะพาเราไปชมสวนนะคะ ตอนนี้มีเหลือทั้งหมดกี่สายพันธุ์นะคะพี่ณ
ปกติที่สวนเรามีอยู่หกสายพันธุ์นะคะอ่า
ค่ะ
ก็จะมีบาฮี บาฮีหลักๆเลยสีเหลืองที่คนไทยเรารู้จักเยอะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นบาฮีสีแดง
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีโคเนซี่นะคะโคเนซี่เนี่ยจะออก
อืม
อ่า เป็นสีแดงเหมือนกัน แต่มันจะออกต้นฤดูก็จะหมดเร็วหน่อย
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นอัมเฮดาฮา อาดาฮาเนี่ยที่สวนก็หมดแล้วนะคะ แล้วก็ฮัสวีที่สวนเราก็หมด แล้วก็เบรมหมดไป
อืม
ทีนี้ที่เหลือหลักๆเลยก็จะเป็นบาฮีสีเหลืองค่ะ
ค่ะ ขายดีมากเลยเดี๋ยววันนี้เราจะไปชมว่าเอ่อสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์ที่เหลืออยู่เนี่ยเอ่อหน้าตาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวให้พี่ณ
มีคนขโมยกินแล้ว
<laughs> เดี๋ยวให้พี่ณพาชมค่ะค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน
ติดคอเลยแหมบอกขโมยกิน
อันนี้ อันนี้เราที่เราตัดไว้นี่นะคะ
ท่านผู้ชมกำลังชิม
จะเป็นบาฮีสีเหลืองนะคะ จะเป็นบาฮี ตัวนี้จะเป็นบาฮีสีเหลือง อันนี้ก็คือจะเป็น ช่วงแก่จัดแล้ว จะเริ่มจะเริ่มแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ
หวาน หวานหวานกว่าที่คิด เพราะว่า
อืม
เออเราเราชิมที่อื่นนะ เอ่ออินทผลัมเหมือนกัน มีขายทั่วไปนะมีขายทั่วไป แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเรามาถึงสวนเนี่ย เรารู้วิธีกรรมการปลูกว่า ทานไปแล้วเนี่ยมันปลอดภัย เพราะว่าที่นี่ใช้ระบบ เอ่ออินทรีย์ชีวภาพ
ใช่
นะ เพราะว่าตามข้างทางเนี่ยเราไม่รู้เลยว่า
มาจากไหน
เอ่อมาจากไหน กินแล้วจะชักแงกแงกหรือเปล่า เราก็ไม่รู้นะ เพราะว่าอินทผลัมเนี่ย
เออ
แค่โดนน้ำล้าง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 แล้วก็เข้าปากนะฮะ อาจจะไม่ได้เอ่อล้าง
พิธีพิถันมาก
พิถีพิถันมากแล้วเราก็ไม่เคยตรวจว่า เวลาเข้าปากแล้วเราเราตรวจหา
สาร
พวกสารเคมีบ้างหรือเปล่าสารตกค้างบ้างหรือเปล่า
ตกค้างค่ะ
เวลากินเข้าไปมันก็ มันมันไม่ค่อยสบายใจอะว่าง่ายๆนะอาจจะเป็นสารสะสม แต่ว่าเรามาที่สวนเนี่ย รับรองการันตีโดยเจ้าของสวนนะครับว่า
ใช่
หวานกรอบอร่อยแล้วก็ปลอดภัยในนี้เนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ เนี่ยหลายเม็ดแล้วผม
ค่ะแล้วท่านท่านผู้ทรงชัยนรงค์หลายเม็ดไหมคะ
โอ้วันนี้ผมเพราะว่าช่วงเช้าไม่ได้ทานข้าวมาเลยหิวน่าจะห้าหกเม็ดแล้ว
อ๋อ
หวานกรอบที่นี่ครับต่างจากที่ร้านเคยที่ไปซื้อตาม
ค่ะ
ชายถนน
ค่ะ
รสชาติต่างกันที่นี่มากเลยนะครับแต่อย่างความสบายใจที่นี่มีความสบายใจจากสารจากสาร มากกว่านะครับ เพราะว่าเจ้าเจ้าของการันตีถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวก็พาไปส่งโรงพยาบาลเองวันนี้รู้รู้กันรู้กันว่าจะจริงไม่จริงนะครับ
เดี๋ยวจะให้ชิมสีแดงค่ะ เดี๋ยวพาไปดูสีแดง
อันอันนี้สายพันธุ์อะไร
ไปทำ สายพันธุ์เดียวกันแต่ตัวเนี้ย
ตรงนี้ป่ะ
ตัวนี้มันจะเราจะดูว่าอินทผลัมอ่ะบางทีเราจะดูว่าเอาสีอย่างเงี้ยทานได้หรือยังบางคนไม่รู้คิดว่าทานได้
ค่ะ
เห็นแดงแล้วแต่จริงๆอินทผลัมถ้าสีนี้แปลว่าเขายังไม่สุกจัด
อืม
อืม
จะทานได้จริงๆต้องออกสีม่วงเข้มเลยนะคะถ้าติดถ้าทานอย่างเงี้ยมันก็จะติดฝาดนิดนึงมันจะมีฝาด
อืม
ค่ะ
นะคะถ้าจะทานได้ต้องมาตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเด็ดให้ชิมกันสดๆในต้น
อ่า
มาค่ะเชิญ
แสดงว่าอินทผลัม สายพันธุ์นี้กินกินสดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สายพันธุ์นี้ต้องกินสด
อ๋อ ไม่เหมือนกับที่ซื้อแถวตะวันออกกลางมาไอ้น่าจะเป็น
ใช่ตัวนั้นเราจะเรียกว่าเป็นสายพันธุ์อบแห้งจะเป็นคนละสายพันธุ์
อบแห้งอบแห้งครับ
อย่างอย่างนี้
อย่างนี้เราทานได้แล้ว แต่ทานสีไหนจะไม่ฝาดเดี๋ยวเด็ดให้ ต้องสีอย่างนี้นะคะ ต้องออกสีม่วงเข้ม
ต้องออกสีม่วงเข้มเลย
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ
อืม
ต้องเป็นสีแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ
แสดงว่าเขา เขาต้องมีอายุ อายุการการ
การเก็บเกี่ยว
เก็บเกี่ยวของเขา
ถูกต้องค่ะ
นะฮะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นอินทผลัมเนี่ย ถ้าจะให้หวานฉ่ำเลย ต้องร้อยห้าสิบวันขึ้นไปหรือห้าเดือน
อืม
โอ
นับจาก
้
นับจากวันที่เราเขาแทงจั่นผสมเกสรแล้ว
ผสม
ห้าเดือน
ผสม ห้าเดือนเต็มๆลองชิมดูค่ะ
อืม
อ่า ลองนะคะทุกท่าน
คือครึ่งปีเอางี้
ลองค่ะ อ่าได้ค่ะ
แต่หวานกรอบจริงๆนะอืม
อืม
เป็นไงคะ รสชาติ
อืม
หวานนะคะ มันต้องเป็นสีออกสีม่วงใช่ไหมคะ
สีม่วงใช่ค่ะ ต้องเป็นสีม่วงแบบคล้ายๆสีเปลือกมังคุด
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ถ้าสีแดง
แล้วมันจะหวานคุณแดงมาเพราะ
สีแดงมา
ค่ะเพราะเขาบอกไว้อยู่
เนื้อข้างในจะเป็นแบบนี้
ค่ะ ที่เราให้กินอย่างนี้เราจะมองเห็นขอบน้ำตาล
เชิญครับคุณแดง
กัดกัดอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
น้ำตาลเขาจะฉ่ำอยู่ตรงกลางนะคะเวลาเรากัด
อืม
อ่า
อ่า มันจะมีขอบตรงกลาง
ตรงขอบ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ตรงขอบจะเป็นสีน้ำตาลแบบ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณแดงสีน้ำตาลใส
ตรงขอบจะเป็นสีน้ำตาลแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเอายังไงจะเอาสักห้าโลก่อนจะไปฝากก่อนจะไปจะไปเอา
อ๋อจะไปออมสินเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกพี่เวทคะ
อืม
บอกบอกนู่นเลยบอกนู่นเลย เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ ลองไหมคะ นี่ให้ให้ให้คนถ่ายกินด้วยนี่ค่ะ จะเป็นสีอย่างนี้
เนาะ
อร่อยค่ะ อร่อย
อืมเนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้
สวัสดีครั
ถ้าถ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ
ถ้าเป็นสีอย่างเงี้ย บางทีเราเราอ่ะ
ลูกค้าประจ
บางทีถ้าเป็น บางคนตามท้องตลาดบางคนเขาจะไม่ที่เราบอกว่า เอ๊ะทำไมมันฝาด เพราะว่าคิดว่ามันแดงอย่างนี้คิดว่าขายได้
ค่ะ อ๋อ
แต่จริง ๆ คือเขายังไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อายุเขา อาจจะร้อยสามสิบวันหรือร้อยสามสิบห้าวัน
ำเนี่ยแล้วแล้วแล้วพันธุ์อย่างเงี้ย
ค่ะ
ถามว่า เราไปทำเป็นอบแห้งได้ไหม
มันคนละสายพันธุ์ค่ะ ถ้าทำทำได้ไหมทำได้แต่ใช้วิธีการทำนานมาก
อ๋อ
เพราะอย่างอย่างของสายพันธุ์อบแห้งเลยอ่ะ มันจะแห้งคาคาจัดได้เลย แต่ของเราเนี่ยเราจะต้องเข้าวิธีการตู้อบอบ
อ๋อ
อบจนกว่า อ่า รีดน้ำให้ออกหมดอะค่ะ ก็ใช้เวลาประมาณแปดชั่วโมง
อืม โอ้โห
แล้วถ้าเกิดมันเกินหกเดือนเนี่ย ผลมันจะเป็นไงร่วงไหม
มันร่วงไหมร่วงค่ะ แล้วสีแต่ถ้าเราถ้าสมมติว่าเกินหกเดือนไปแล้ว
อ๋อ
มันจะร่วง
อืม
คือสุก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 จัด
แล้วศัตรูธรรมชาติของเขาเนี่ยพวกนกพวกหนูพวกเนี้ย มันมันทานไหม
ทานแต่ของเราเราใช้ถุง เราจะมีถุงห่อ
ครอบไฟ ไหวพุ่มไว้
เวลานี้นะคะ
อืม
เวลาถ้าสมมุติเขาแทงจันมาเราจะมีถุงสองแบบ ถุงแบบแรกเนี่ย มันจะเป็นสีขาวสำหรับห่อห่อเกสร
อ๋อ
พอห่อเกสรสีขาวเสร็จปุ๊บมันจะเป็นถุงสีขาว พอเท่ากับต้นอ่าลูกมะเขือพวงอะค่ะ เราจะมาแต่งลูกทีนี้
อ๋อ
อืม
ถ้าแน่ใช่ค่ะ
ต้องแต่งลูกด้วย
พอเวลาเราก่อนเราพอเราพอเขาแทงจันปุ๊บเราจะผสมเกสรเราจะต้องรวบ
ก็คือ
แล้วเราจะตัดไส้กลางตรงนี้ออก ตัดออกทิ้งเลยนะคะ
ไส้ไส้ของ
ตัด
ตัดออกเพื่อ
งวงมัน
อ่าเนี่ยค่ะ
อะไรคะ
อ๋อ
ตัดออกทิ้งไม่ให้แน่นตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อไม่ให้แน่น
อ๋อ
ไม่ให้แน่นแล้วก็ตัวนี้เราจะรวบตัดทิ้ง
อืม
ทิ้งแล้วก็พอมันแน่นไปเราก็จะมาเด็ดทิ้งเลย ไม่ให้ชิดกันเพราะลูกถ้าลูกชิดแล้วมันจะลูกเล็ก
อืม อ๋อ
คือ
เท่า
วิธีการ
ถ้าถ้ามันถ้ามันเบียดกันมากเนี่ยมันก็จะมีผลต่อขนาดของลูก
มันก็
ใช่หนึ่ง
ด้วย
อืมอืม
ขนาดของลูกแน่นทำให้ลูกไม่โต แล้วก็ร่วงง่าย
อ๋อ
แล้วก็เขาดูแลแบบแน่นไปเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันก็ไม่ได้ พอเราเปลี่ยนจากถุงขาว เราแต่งเสร็จเราเปลี่ยนถุงขาว แล้วเราก็จะพ่นกันเชื้อรา เราจะใช้ไตรโคเดอร์มาพ่นกันเชื้อราไว้ในลูก
อืม
แล้วเราก็จะใช้ตัวนี้ห่ออีกชั้นหนึ่ง
อืมอืม อืม
พวกนก พวกนกอ่ะไม่ห่วง แต่ถ้าเป็นหนูเยอะๆอ่ะเขาจะเจาะข้างนี้ค่ะ
เอาเรื่องเลยใช่ไหม
เขาจะเจาะตรงนี้เลย เขาจะขึ้นข้างบน
อืม
ไม่เช่นนั้นเราจะมีถุงตาข่ายอีกชั้นหนึ่ง
เออ
อ๋อ
เราจะมีถุง มันจะใช้ถุงสองชั้น
ค่ะ
อีกชั้นหนึ่งห่อกันหนู ไม่เช่นนั้นพวกยาศัตรูพืชตรงนั้นเนี่ย
เอ อ
มันจะไม่ค่อยได้เข้ามาข้างในเพราะเราใช้ห่อมิดชิดตั้งแต่เริ่มเลย
ค่ะ
โอ้นี่นี่ต้องประคบประหงมกันกันทุกขั้นตอนเลย
ยัง
ใช่
ยิ่งกับลูกยิ่งกับลูกอ่อนนี่นะ
นะฮะอันนี้ ต้นต้นนี้ก็
ต้นนี้ห้า
ทลายสุดท้ายแล้ว
ห้าปีทลายนี่ทลายสุดท้าย
ทลายสุดท้ายแล้วเอ่อหลังจากที่เขามีทั้งหมดประมาณกี่ทลาย
ต้นนี้ใช่ไหม
ที่รอบต้นนะฮะ
อ่า เต็มที่เลยต้นหนึ่งอย่าให้เกินยี่สิบถ้าต้นไซส์นี้นะ
โอ้
ยี่สิบจัน
ออกเป็น
โอ้โหยี่สิบจัน
อืม
รับได้อยู่ถึงที่สิบห้าถึงยี่สิบแต่ถ้า แต่ถ้าต้องดูจันถ้าจันใหญ่มากต้องให้ลดจำนวนลง
แล้วก็
ทลายหนึ่ง
พอหลังจากทลายสุดท้ายเนี่ยเราจะไปไปให้เขาออกลูกได้อีกทีก็ปีหน้า
ปีหน้าประมาณช่วงเดือนปลายมกราต้นกุมภา
ปลายมกราต้นกุมภา
อ่า
อุ้ยพอๆกับแตงโมปลูกเลย
ค่ะ
พอแตงโมปลูกเราก็มาดูอินทผลัมกันอีกรอบหนึ่ง
ใช
ว่าเขาจะออกงวงมาเยอะไหม
่ ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็อีกห้าห้าเดือนเศษ
ก็ช่วงเนี้ยค่ะ ช่วง
ห้าเดือนเศษถึงจะได้ทานอีกรอบหนึ่ง
ช่วง กรกฎาสิงหานู่นแหละค่ะเราถึงจะได้กิน
อ่า
แล้ว
ครับ
แล้วทลายหนึ่ง
ไม่ยากเอ้ยไม่ง่ายไม่ง่าย
มันมันหนักหนักประมาณเท่าไหร่ได้ประมาณกี่โล
อ่า ถ้าจานใหญ่เลยสูงสุดอยู่ที่ยี่สิบกิโล
ยี่สิบโล
ต่ำสุดอยู่ที่สามโล
อ่า
ลองเปิดดูว่าเสียงมันดีป่ะ
อืมอืม
สามโล
ยี่สิบกิโลก็ลองดีดดูได้เลยนะ
สองร้อยโล
อ่า
ก็ตอนตอนนี้ราคาขายของแต่ละสายพันธุ์เนี่ยราคาเดียวกันไหมหรือว่า
ห้าต้นตัน
ไม่
แตกต่างกันยังไง
แตกต่างแตกต่าง
คะอ่ะอย่างเช่นสายพันธุ์นี้ค่ะ
สายพันธุ์เนี้ย เราตลาดเริ่มต้นเลยตลาด ถ้าเป็นต้นฤดูนะคะ เราจะขายอยู่สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย
ค่ะ
โอ
อืม้ ต่อหนึ่งกิโลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต่อหนึ่งกิโล
สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยอันนี้รบกวนอีกครั้งหนึ่งค่ะสายพันธุ์อะไรนะคะ
ตัวนี้จะเป็นบาฮีสีแดง
บาฮีสีแดงนะคะ
ค่ะที่เหลือตอนนี้จะเป็นบาฮีแดง
ที่เหลือตอนนี้เป็นบาฮีสี
บาฮีแดง
บางทีแดง
แดง
ก็จะเป็นพระเอกของสวน
ใช่ แล้วก็สีแดงจริงๆจะเป็นสีที่คนนิยมนะ
อ่า เออ
อืม
แต่คนไม่ค่อยปลูก
มีเจ้าของยังคะ
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
<laughs>
เดี๋ยวมีแล้วค่ะ
เดี๋ยวมีแล้ว
<laughs> เป็น <laughs> ทลายสุดท้ายของต้นด้วย
ใช่ค่ะ
ต้นต้นเลยโอ้โหดกนะยี่สิบโลต้นอืม
เออ
สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย
เออ
อืม
ใช่ค่ะ แต่ณเวลานี้มันไม่ถึงนะเพราะว่าพอพอออกเยอะราคามันก็จะ drop ลง drop ลง
ก็เห็นตามตามท้องถนนหรือจะชายถนนแถวคู่ซ้ายคู่ขวาที่เขาขายกันนะ
อืม
อืม
ก็มีแต่มัน เป็นสีเหลือง
ใช่ค่ะ เพราะว่า
สีแดงไม่
สีเหลือง
สีแดงคนจะไม่ค่อยไม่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 ค่อยปลูกไม่ใช่ว่าไม่นิยม
ค่อยมี สินค้าจะมีน้อย
มันปลูก
สินค้าน้อยแล้วก็
มันปลูกยากป่ะ
การดูแลรักษายากกว่าไหม
การดูแลแล้วก็ต้นเขาจะค่อนข้างจะสูงถ้าเป็นสีแดง
อ๋อ
ใช่แต่ทูทีมว่าเอ้า
นี่ไงผมหลายเม็ดแล้วเนี่ย
เพราะว่าถ้าถ้า
เจ็บเหงือกแล้ว
ถ้าเราซื้อต้นต้นแลบเลย แล้วก็เริ่มต้นเลยมันจะอยู่ที่ ห้าปีที่แล้วนะคะ ที่เราซื้อมาหมื่นสองถึงหมื่นห้าต่อหนึ่งต้น
ค่ะ โอ้โห
ต้นไซส์ต้นไซส์ขนาดไหน
จากแลบใช่ไหมคะ
ต้นอ่า ห้องแลบมาไม่เกินหนึ่งเมตรค่ะ
สูงขึ้นหนึ่งเมตรอืม
อืม
แลบที่เป็นแบบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแลบที่มีใบรับรองสายพันธุ์ให้ด้วยโดยตรงเลยว่า
อืม
ไม่ไม่มีการผิด
เขารับประกันไหม
รับประกันให้ว่า
อืมถ้าเกิดว่านั่นเขาก็
ถ้าไม่นี่เขาก็เปลี่ยนให้เราได้
ค่ะ
อืม
อย่างนี้กรณีอย่างเงี้ยตอนนี้ชาวนาเนี่ยนาถูกมากเลยข้าวถูกมากเลยถ้าจะปรับคงปรับพื้นที่มาเพื่อมาปลูกอินทผลัมเนี่ย ต้องต้องแนะนำยังไงบ้าง
คุ้มไหม
ถ้าใคร
ไปหา
คุ้มไหม
คุ้มไหมไหม
คุ้มไหม
นาทีนี้คุ้มลงทุนคุ้มไหม
คุ้มไหม ถ้านาทีนี้ถ้าเป็นนาทีนี้และวิธีนี้
อืม
ไม่คุ้ม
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 ต้อง
แต่ถ้าจะปลูกอินทผลัมปลูกได้ แต่ต้องอย่าปลูกอินทผลัมอย่างเดียว
อ่า
เราต้องปลูกผสมผสาน
ผสมผสาน
อย่างน้าเนี่ยมองดูนะเนี่ยน้าอยู่มีมีอินทผลัมแต่อาชีพ
ผสมผสานไป
อืม
หนึ่งคือเราทำผักสลัดออร์แกนิก
อ๋อ
น้าทำอินทรีย์ออร์แกนิกด้วย ที่บางทีเห็นน้ำสลัดโลของน้าหรืออะไรเงี้ยเราทำส่งแม่ค้าด้วยนะ
อืมอืมอืม
คือถ้าทำอินทผลัมเราต้องมองด้วยว่าว่า
ไม่ได้ ไม่ได้
ช่วงที่ช่วงที่เราว่างเนี่ย
เดียวเดียว
เก็บอินทผลัมหมดเนี่ย เราไม่ได้มีรายได้แล้วนะคะ
อืม
แสดงว่าต้องเปิด
เราจะไปทำยังไง
ก็ถูกทำแบบไร่นาสวนผสมประมาณ
พื้นที่
ใช่ถ้าถ้า
นี้เกษตรผสม
เอาสัก
ถ้าสมมุติเรามี
ผสาน
ร้อยต้น
พื้นที่เยอะ
อืม
นะคะ แนะนำเลยว่าโซนเนี้ยใช้อินทผลัมถ้าจะเอาตลาดจริงๆ
เออ
ถ้าพูดตรงๆอ่ะ อ่า สีเหลืองอ่ะ
ผสมผสานไป
ไม่ต้องเยอะ เน้นสีที่คนนี้คนไม่ค่อยปลูกและได้ราคา
อืม
อืม
อืมอย่างสีเหลืองเนี่ย ตามท้องตลาดเหมือนที่ว่าออกท้องถนนเยอะ
ตามถนนเยอะมากเลย
เยอะมากแต่สีแดงหรือพวกว่าอัมพิดาฮานหรือตัวที่ครูชอบ
อืม
ตัวเบรมหนึ่งสองห้าเนี่ย คือแต่เบรมเนี่ยคนจะไม่ค่อยนิยมปลูกเพราะเขาดูแลยาก อ่าต้องรู้จักใจเขาจริง
ใบสีสวย
อืม
ๆอืมอย่างโคไนซี่นี่โอเคแต่อากาศบ้านเราเราเนี่ยโคไนซี่เขาจะเป็นอากาศเขาจะเป็นอินทผลัมที่แล้วแต่อากาศ เป็นผลไม้ที่สวิงง่าย
แล้วสรุปคืออินทผลัมเนี่ยชอบอากาศแบบไหน
อืม
อากาศบ้านเราดีนะคะร้อนชื้นร้อน
ร้อนชื้น
ร้อน
ชื้น
เนี่ยนะ
ชื้น
ร้อนชื้นได้
อืม
แต่ข้อสำคัญอย่าให้ขาดน้ำระบบน้ำต้องดี
อืม
อืมระบบน้ำต้องดีหนึ่งถ้าระบบน้ำไม่ดีฝนตกมาน้ำขังเยอะ
ก็เป็นพืชในตระกูลปาล์ม
น้ำขังก็ไม่ไม่ดีเหมือนกัน
ไม่ดีมาก
อืม
อ่า
ต้องให้ถ้าอย่างเงี้ยให้ปลูกที่สูงข้างล่างเป็นน้ำได้ อ่ะ
น้ำหล่อได้นะ
น้ำหล่อได้ แต่เวลาหน้าแล้งปุ๊บเออไม่ท่วมน้ำไม่ท่วมหน้าแล้งปุ๊บ
น้ำไม่ท่วม
อินทผลัมเราต้องให้ขั้นต่ำ ตอนหนึ่งต้นน้ำต้องเป็นร้อย
ใช่ใช่
อืม
เพราะปาล์ม
อืม
ปาล์มรับประทานน้ำ เอ่อวันละสองร้อยลิตร
พอๆกัน
อ่า แล้วอินทผลัมก็เป็นพืชตระกูลปาล์มชนิดหนึ่งที่ว่า
อืม
ขาดน้ำไม่ได้
ใช่
คราวนี้ เอ่อเมื่อขาดน้ำไม่ได้เสร็จปุ๊บเอ่อระบบน้ำเนี่ยมันจะทำให้กับอากาศที่ที่ที่ร้อนเนี่ยกลายเป็นร้อนชื้นก็ก็จะไปเหมาะสมกับพืชในตระกูลปาล์มที่ว่าเอ่อจะสามารถให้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 ผลผลิตได้สูงนะเพราะฉะนั้นแล้วเอ่อคนที่คนที่ปลูกเนี่ย เอ่อยอมรับเลยว่าต้องดูแลและเอาใจใส่จริงๆนะฮะทั้งทั้งระบบ การเพาะปลูกทั้งองค์ความรู้ทั้งเอ่อการตลาดทั้งเอ่อการผสมผสานเอ่อระบบพืชที่ที่อยู่ในสวน ไม่ไม่ ท่านดูนะฮะไม่ไม่ได้พื้นที่ใหญ่โตอะไรเลยนะแต่ว่าทุกพื้นที่เอ่อท่านทำ ประโยชน์
เต็มเต็มพื้นที่เออใช้พื้นที่เต็ม
เอ่อเต็มพื้นที่ เต็มศักยภาพเลยว่าง่ายๆว่า
ใช่ค่ะ
เอ่อไหนจะปลูกผักเอ่อพวกอินทรีย์พวก
อืม
เอ่อพืชผักที่ที่ผสมผสานแล้วก็เอ่อประจวบเหมาะกับว่า เอ่อทั้งครอบครัวก็เอ่อรักในการปลูกและก็ดูแลเอาใจใส่อย่างดีก็เลยถือว่าประสบความสำเร็จเอ่อถ้าเกิดว่าใครใครคิดจะทำแบบนี้นะก็ผมก็คิดว่าผมคนหนึ่งแหละก็คงจะทำไม่ได้ นะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่อยู่บ้านสักสองสามวันเนี่ยกลับมามันก็คงจะเป็นอะไรไปหมดละ นะฮะแต่อันนี้ดูแลเหมือนเหมือนลูกเลยดูแล้วโอ้โหยอมเลยนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จก็ยินดีแล้วเอาใจช่วยด้วยนะผมก็มาที่นี่สามครั้งแล้วนะก็แอบมาชิมกันอยู่เรื่อยๆนะครับ
ดูแล
ก็อนาคตก็คงจะ เดี๋ยวเราก็มาดูไอ้ช่วงนู้นนะไอ้ช่วงที่มันออกจันทร์นะ
ช่วงที่ออก ออกจัดมันจะเป็น
อ
ก็
ช่วง
่าปีหน้า
ปีปีหน้าปีหน้า
ปีหน้าอีกรอบหนึ่ง
มาดูวิธีการผสมเนาะ
ครับ นะฮะ
มีพันธุ์มีพันธุ์อื่นด้วยเนาะสีเหลือง
เรา เรา
มี
อ่า เราไปดูเดี๋ยวเราไปดู
ที่นี่รู้สึกจะหกสาย
หก
สายพันธุ์
พันธุ์นะ
หกสายพันธุ์
สีเหลืองกันบ้างนะ
ใช่
หวานขึ้นแล้วน่ะ
ไปทางนี้
สุก แก่เต็มที่
เสร็จเราก็จะมาตำส้มตำกันต่อใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังเฮ้ยกระเป๋า เธอแม่ค่ะเธอมาตำส้มตำหรือเธอมาทำกระเป๋าค่ะ ใช่ค่ะเนี่ยค่ะเป็นทางนี้
อ่าเดินระวังนะคะ
เดินระวังด้วยนะคะอันนี้ขุดลงเพราะว่าน้ำมันขัง
ลองเหยียบกับระเบิด
อ๋อเราจะไม่ให้น้ำขังใช่ไหมส่วนใหญ่
มัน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 ขังเยอะเกินมันขังเยอะเกินไปก็จะไม่ดีเราจะต้องทำให้มันแบบไม่ขังเกินเกินเกินไป เพราะถ้าน้ำน้ำลงเยอะๆมาก มันเป็นน้ำฝนมันไม่ใช่น้ำเราปลูกเอง ไม่ฉะนั้นพอน้ำแห้งปุ๊บ มันก็จะร่วง มีผลเสีย ชิมหรือยังเด็ดค่ะ
อันนี้อันนี้คืออีกหนึ่งสายพันธุ์
ใช่อันนี้คือหนึ่งสายพันธุ์อันนี้จะเป็นสายพันธุ์บาอีสีเหลืองที่ตามท้องตลาดเราเห็นทั่วไป
บาอีเหลือง
นี่นะคะ อันนี้จะเขาเรียกว่าแตกแตกลายแตกลายคืออะไรแตกลายนี่น้ำตาล
อือหือ
นี่เป็นน้ำตาล
เออ
อันนี้จะหวานมาก
โอ้โห
อืมหวานมาก
ลองลองค่ะลอง
อิ่มแน่วันเนี้ย
ได้อิ่มกันทุกคนค่ะ
อันนี้ความความหวานของอินทผลัมนี่ให้น้ำตาลชนิดไหนอะ
มา เป็นน้ำตาลกลูโคสน้ำตาลดีใช่
กลูโคส
คนเป็นเบาหวานกินได้ไหม
ไปกินได้
อืม
คนเป็นเบาหวานทานได้ค่ะ
อืม สามารถ
เหมาะ
เอ่อย่อยย่อย
เนี่ยค่ะน้ำตาลเขาจะอยู่ตรงขอบที่เห็นใสๆตรงกลางจะเป็นค่าเป็นน้ำตาล
เอ่อ
เนื้อจะใส
สรรพคุณของ
เสียงกัดดังกรอบ
ของอินทผลัมดียังไงบ้างฮะ
สรรพคุณของอินทผลัมจริงๆแล้ว
โดยเฉพาะพี่น้องชาวมุสลิมเขารู้ว่าต้อง
ดีดีดีครับ
ใช่ค่ะ
อ่า ดียังไงครับ
เพราะว่า
เพราะว่าตาม
ให้
อ่ะ
ศาสดาบอกว่า เวลาเราจะละศีลอดเนี่ย ให้ทานน้ำเปล่ากับอินทผลัม ก่อนเพราะว่าอินทผลัมเนี่ยมันจะมีน้ำตาลซูโครสที่มันสามารถซึมซับเข้าไปในกระแสเลือดได้เร็วทำให้เรา สดชื่นสดชื่นได้ครับ พอเราอดอาหารมาทั้งวันเนี่ยได้กินอินทผลัมสัก เม็ดสองเม็ดหรือสามเม็ดเนี่ยโอเคละในน้ำอีกแก้วหนึ่งแป๊บเดียวรู้รู้เลยแหละไม่เชื่อไม่เชื่อลองดูก็ได้
อืม
คนที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยก็ลองลองทดสอบได้เลยว่าการอดน้ำอดอาหารทั้งวันเนี่ยกับเราไปกินอาหารหนักเลยกับกินมะลำกับน้ำเนี่ยอะไรจะแตกต่างกันนะครับ
หวานหวานมาก
เพราะอย่างนี้ผมก็ไม่ต้องทานข้าวแล้วเดี๋ยววันนี้ เพราะเอาไปหลายเม็ดแล้ว
เอา เอาจริงเอาจริงๆนะคะบางทีอยู่สวนคนเดียวเนี่ย
เออ
เวลาเราทำอะไรเพลินๆอ่ะเวลาเดินผ่านเออชักหวยหวยอ่ะ
อืม
เด็ดอินทผลัมเม็ดหนึ่งสองเม็ดแล้วทำงานต่อได้นะคะ
ก็ใช่
โดยที่ไม่ต้องกินน้ำก็ได้
ก็อย่างที่ผมบอกว่า
อืม
เวลาละศีลอดเนี่ยให้กินอินทผลัมกับน้ำน้ำเปล่าไง
ใช่ค่ะ
อืม
คือมันมันมันช่วยหนึ่งแหละมันช่วยให้เราหายหายจากการกระหาย
ครับ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเนี่ยเหมือนเราแบบบางคนว่าโอ๊ย ต้องกินกลูโคสแต่ลองอินทผลัมสักเม็ดสองเม็ดมันอยู่ได้สบาย
อืม
เป็นไงคะ อืม
หวานกรอบ
อันนี้ ยังเหลืออีกหลายทลายต้นนี้
ใช่ค่ะยังมียังมียังมี
อืม
ยังมี
วิธีการเลี้ยงเลี้ยงลูกก็ก็คือเหมือนกับ
เหมือนกันหมดค่ะ
มาฮีแดงตรงโน้น
ใช่ค่ะเหมือนกันหมด
คือต้องต้องดูแลตั้งแต่ ไอไอไองวงมันเลยนะแล้วก็ตัดเรียงลูก
ใช่ค่ะตั้งแต่ แตกจันลงมาเขาแตกจันเราต้อง
อืม ไม่ให้มันแน่น
เราจะต้อง
โน
อ่า
นมไหม
ผสมเกสรเสร็จแล้วยังโน้มไม่ได้ต้องรอจนเขา
อืม
เขาแทงจนสุดเลยว่าเราถึงจะค่อยมาค่อยดัดดัดลง
อ๋อ
ดัดเราก็ต้องดูช่องว่าเราจะให้เขาลงช่องไหนมันจะได้ไม่เกินกันต้องดูช่องไว้ค่ะแล้วก็โค้งลง
อืม
แล้วก็ไออย่างพันธุ์สีเหลืองกับพันธุ์สีแดงเนี่ยอายุการเก็บเกี่ยว
พอกัน
พอๆกันนะ
พอกัน
ใช่ค่ะพอๆกัน
กี้ที่ว่านะห้าเดือน
พอกัน
ห้าเดือนร้อยห้าเดือน
อืม ร้อยห้า
ร้อยห้าสิบ
ห้าสิบวันประมาณนั้น
ใช่
ครับ
แต่ถ้าบางทีเราซื้อตามท้องตลาดหรือบางทีเรา เรากินอาจจะติดฝาดบางทีมันอาจจะแค่ร้อยสี่สิบหรือร้อยสามสิบห้าวัน
อืม
ถ้าจะให้หวานฉ่ำเลยต้องร้อยห้าสิบวัน ร้อยห้าสิบวันขึ้นไปมันจะหวาน ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบวันนี้ได้
อืม
มันจะหวานกรอบว่าช่วงนั้นที่เป็นช่วงที่ ถ้าเราเป็นเจ้าเจ้าของสวนเองอะตรงนั้นแหละช่วงนั้นแหละเป็นช่วงที่น่าที่กินแล้วอร่อยที่สุดละ
อืม
ครับประมาณเนี้ยนะแล้วตอนนี้ตอนนี้อย่างอย่างทลายเนี่ยตอนนี้ประมาณกี่วันแล้ว
<laughs> นะคะ อันนี้ครบกำหนดแล้วค่ะ
ครบกำหนดแล้ว
แล้วก็เจอ
ทำ อ๋อ
อ๋อจะปลูก
ทำ
<laughs> ผูกไว้ผูกไว้
โบ
ทำตะนอไว้
ว่า ทำไว้ทำไว้
อืม
เออ
ทำไว้จะได้รู้บางทีเราตัดเราจะได้รู้ว่าอ๋ออันนี้เราตัดได้แล้วนะ
อืม
ตะนอนี่ภาษามาลายูนะแปลว่าทำ
ใช่ไหมคะนู่นนู่นนู่นคนนู้นพูดได้คนนู้นนู่นนู่นแม่แม่ค้าส้มตำนู้นอ่ะ
ทำสัญญ ทำสัญลักษณ์ทำสัญลักษณ์ไว้เออนะ
เขา
<laughs>
ครับครับ
พูดมาลายูได้คนนั้นอ่ะ
อืม
ไม่เหมือนความหมายไม่เหมือนตาอยู่ใช่ไหม
มันใช่
<laughs>
คือทำสัญลักษณ์คือทำ มันทำตำหนิอะไรไว้ว่าเป็นข้อสังเกตไว้แค่ตะนอ
เรียกตาโน
อืมภาษามาลายูต้องถามเก๊ะเก๊ะเก๊ะรู้ดีภาษามาลายู
อืมใช่ครับว่าอยู่นราธิวาส
แต่แต่ละต้นหนูเห็นมีบางต้นมีชื่อติดไว้ด้วยก็คือมีเจ้าของแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อมีมีเจ้าของค่ะเขาจองไว้
ค่ะ
อืม อ๋อมีคน
แล้วแล้วต้นแล้วต้นนี้มี
จองมานานแล้วนี่
เออยังยังค่ะ
เจ้าของหรือยังคะ
เดี๋ยวน้องจน้องจอยก็จะจอง
อืม
ราราคาจำหน่ายแจ้งไม่ทราบแจ้งไปเลย
ตอนนี้หน้าสวนเราขายอยู่โลละร้อยค่ะ
โอ้ถูกมากเลย
โลละร้อย
ถูกค่ะช่วงนี้โลละร้อย
เพราะว่าช่วงนี้ผลผลิตออกค่อนข้างเยอะ
ใช่ค่ะผลผลิตออกค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะราคาก็เลยถูกลงแต่ว่าช่วงราคาจะสูงก็คือช่วงที่ผลผลิตออกใหม่ๆเนาะ
แล้วตลาดโลเท่าไหร่ฮะในสวนโลละร้อย
ไม่ข้างนอกอาจจะถูกกว่าอยู่มั้งคะ
อืม
อาจจะถูกกว่าในสวนแต่เราเราเอา
ของสดใหม่
ของสดใหม่แล้วก็ลูกค้าเข้ามาเราให้ลูกค้าเดินเที่ยวชิม
ที่มัน
เดินเที่ยวได้ชิมได้ เดินถ่ายรูปก่อน
อ๋อครับ
เดินเที่ยวได้หมดรอบสวน
เข้าไปแล้วเริ่ม
คือเน้นเน้นเดินเที่ยวก่อน ชิมได้ทุกคือไม่นี่เลย ไม่ไม่จำกัด
เรานอกจากอินทผลัม นอกจากอินทผลัมสดบนต้นเรามีในสวนเราจะได้ชิมอะไรเพิ่มไหมคะ
มีค่ะ
มีผลิตภัณฑ์อื่นไหมคะ
มีค่ะ ในสวนเนี่ยก็คือถ้าเราชิมแล้ว
ขอ